สาลิกามาคุย Magpie Talk อี พี นี้อยู่กับผม OffChainon เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะนิวคาสเซิลนั่นเองนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับมีนักเตะของเราที่กลับไปเล่นทีมชาติหลายคนนะครับ และผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยจะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนด้วยการที่เรายกระดับทีมไปได้เรื่อยๆ ก็จะทำให้บรรดาโค้ชทีมชาติต่างๆ ก็จะหันมามองนักเตะของเรามากขึ้นนะครับรวมไปถึงการที่เราจะดึงดูดนักเตะดีกรีทีมชาติเข้ามาสู่ทีมของเราได้มากขึ้นด้วยอีกนะครับ ทีนี้วันนี้เนี่ยหลายประเด็นอยากจะมาคุยกันนะครับ ก็ต้องแสดงความยินดีกับโจลินตันก่อนนะครับ ที่เดบิวต์กับทีมชาติบราซิลได้อย่างสวยงามยอดเยี่ยมมากๆทำได้หนึ่งประตูด้วยนะครับ ในนัดที่ชนะกินี สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับทำให้โค้ชของบราซิลที่คุมทัพชั่วคราวอยู่ในขณะนี้อย่างรามอน เมเนเซสเนี่ยก็บอกว่านี่คือเป้าหมายหลักของเรานะ ไม่ใช่แค่ชนะ แต่ว่าต้องเล่นให้ดีด้วย ซึ่งโจลินตันเดบิวต์ได้ดีมากโจลินตันนั้นมีทุกสิ่งที่เราคาดหวังจากนักกีฬา เขาเป็นคนที่แข็งแรงมาก สามารถมีส่วนร่วมกับทีมชาติบราซิลทั้งเกมรุกและเกมรับนะครับ แต่ทีนี้ก็ต้องดูนะฮะว่าโค้ชบราซิลคนใหม่เนี่ยไม่รู้จะเป็นใครนะ จะเป็นอันเชลติตามข่าวหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นอันเช่จริงเนี่ยก็ต้องดูนะครับว่าอันเช่เนี่ยจะมาคุมบราซิลสไตล์ไหนเล่นแผนแบบไหนนะครับ แล้วโจลินตันจะได้มีส่วนร่วมกับทีมต่อไปหรือไม่นะครับ ก็คงขึ้นอยู่กับโค้ชคนต่อไปด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าดูจากภาพรวมแล้วเนี่ยผมเชื่อว่ายังไงณตอนนี้โจลินตันอยู่ใน list แรกๆของทีมชาติบราซิลอย่างแน่นอนนะครับ ขณะที่เจมส์แมดดิสันครับ โอ้โห ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาข่าวคราวของเขาเยอะจริงๆกับการย้ายทีม แล้วนักข่าวก็ไปถามเกเรต เซาเกตครับกุนซือทีมชาติอังกฤษที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ ว่าอนาคตของแมดดิสันจะเป็นอย่างไร ปรากฏว่าเซาเกตก็บอกว่าสิ่งที่ผมพูดก็คือสิ่งที่มันจะดำเนินไปตามวิถีของมันนะ มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาของมันเอง คุณบังคับมันไม่ได้หรอก ในฐานะนักเตะคุณต้องยอมรับมันแล้วก็อย่างหงุดหงิด มันคงมีการเจรจาเกิดขึ้นอย่างมากมาย ผมจำได้ว่าในฐานะที่ผมเป็นผู้เล่นเนี่ย เราสามารถที่จะหมกมุ่นกับทุกรายละเอียดได้นะ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันมีส่วนเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะ ที่คุณสามารถควบคุมมันได้ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์และนักเตะก็เข้าใจเรื่องนั้นนะครับ จริงๆแล้วไปถามเซาเกตเองเนี่ย เซาเกตเองเขาคงจะตอบอะไรมากไม่ได้นะฮะ ต้องไปถามตัวแมดดิสันนั่นแหละว่าตกลงแล้วจะย้ายจากเลสเตอร์ไปไหนนะครับ แต่ว่าคงจะย้ายแน่ๆนะครับ ส่วนเกมของทีมชาติอังกฤษนะครับ ก็ผลงานใช้ได้ครับ เจอทีมที่ไม่ได้หนักมากนักนะครับ ถล่มมอลตา สี่ศูนย์ ถล่มมาซิโดเนียเหนือ เจ็ดศูนย์ นะครับ คีแรนทริปเปียร์ได้ลงเต็มเกมในนัดที่ชนะมอลตาส่วนคาร์ลวิลสันครับ ได้ลงมาเป็นตัวสำรองทั้งสองเกมมีหนึ่งประตูจากจุดโทษในเกมที่ชนะมอลตานั่นเองนะครับ ทีนี้ พอเรามาพูดถึงแมดดิสันเนี่ยแน่นอนนะฮะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยดีลระหว่างแมดดิสันกับนิวคาสเซิลดูเหมือนว่าจะยากขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข่าวว่านิวคาสเซิลจะเป็นตัวเต็งที่จะได้แมดดิสันนะครับแต่ว่ามันไม่มีอะไรคืบหน้าไปมากกว่านั้นนะครับแถมมีรายงานมาเพิ่มเติมล่าสุดว่านักเตะเนี่ยเหมือนกับมีใจให้กับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์มากกว่าโดยเฉพาะครอบครัวที่อยากจะอยู่ในเมืองหลวงอย่างลอนดอนมากกว่าที่จะมาอยู่ทางอีสานกับนิวคาสเซิลแม้ว่านิวคาสเซิลของเราจะได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ตามนะครับ เจมส์แมดดิสันเนี่ยเหลือสัญญาแค่ปีเดียวแล้วก็มีข่าวว่าเลสเตอร์เรียกค่าตัวมากถึงห้าสิบล้านปอนด์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเหมือนกับเลสเตอร์เองก็รอที่จะให้มีหลายๆทีมมายื่นข้อเสนอแข่งกันนะนั่นก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่นิวคาสเซิลก็ไม่อยากจะเดินไปตามเกมของเลสเตอร์ถ้าเกิดมันแพงจนเกินไปแล้วถ้าเจ้าตัวครอบครัวของเจ้าตัวไม่อยากจะมางั้นก็ไปหาดีลอื่นแล้วกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับดีลนี้ก็ยังไม่ได้จบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็คงต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับแต่ว่าถ้าถามผมเนี่ยผมว่ามันก็ยืดเยื้อมานานพอสมควรแล้วแล้วส่วนมากดีลที่ยืดเยื้อแบบนี้เนี่ยเท่าที่ผมสังเกตนะเราจะไม่เอา หรือเราจะเปลี่ยนเป้าหมายแล้วเออคือถ้าฟังจากบทสัมภาษณ์ของผู้บริหารที่ผ่านมาบทสัมภาษณ์ของเอ็ดดี้ฮาวคุณผู้ชมทุกคนน่าจะพอเดาได้นะว่าเอ็ดดี้ฮาวและบอร์ดของเราเนี่ยต้องการคนที่มีใจให้กับเราต้องการคนที่จะพร้อมทุ่มเท ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิ่งสู้ฟัดมีความฟิตเป็นเลิศพร้อมที่จะโตไปกับสโมสรคุณเห็นแต่ละคนที่เข้ามาไหมทุกคนคือสไตล์นั้นหมดนะเพราะฉะนั้นถ้าแมดดิสันยังไม่ทันได้มาเลยเนี่ยแล้วเป็นอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าลึกๆแล้วเนี่ยเอ็ดดี้ฮาวกับบอร์ดคงถอนสมอไม่เอาแน่นะถ้าถามผมเนี่ยคิดว่าน่าจะถอยแล้วล่ะจากแมดดิสันไปที่ตัวอื่นดีกว่าโดยเฉพาะตัวที่ยังไม่ได้มีข่าวเนี่ยก็มีโอกาสอีกเยอะนะฮะอย่างที่ผ่านมาก็เราก็เห็นอยู่แล้วนะครับบางทีเปรี้ยงเดียวอ้าวมีข่าววันเดียวชูเสื้อเลย นะบางคนไม่มีข่าวเลยชูเสื้อเลยอะไรแบบนี้นะแต่คนต่อไปก็มีข่าวมาสักระยะหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับนั่นก็คือโดมินิกโซบอสไลครับกองกลางของ อาร์ บี ไลป์ซิกนะโซบอสไลเนี่ยมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่เจ็ดสิบล้านยูโรเงินปอนด์ก็ประมาณสักหกสิบล้านปอนด์นะครับซึ่งเงื่อนไขนี้มีข่าวว่าจะอยู่ถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับถ้าหลุดจากสามสิบไปเนี่ยจะมีผลอีกครั้งคือตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคม แปลว่าถ้าทีมไหนอยากได้โซบอสไลต้องยื่นก่อนสามสิบมิถุนายนซึ่งมันเหลือแค่ไม่กี่วันนะครับนั่นก็ทำให้นิวคาสเซิลที่มีข่าวกับโซบอสไลมาโดยตลอดเนี่ยน่าจะต้องรีบแล้วแล้วหกสิบล้านปอนด์อาจจะไม่ใช่ปัญหาเนื่องจากว่าไลป์ซิกเองก็ไม่ใช่ทีมที่คุยด้วยยากอยู่แล้วนะพวกเขาก็พร้อมที่จะปล่อยนักเตะออกจากทีมถ้าได้ราคาที่พวกเขาต้องการนะครับก็ต้องเร่งหน่อยภายในสามสิบมิถุนายนแล้วก็มีข่าวว่านิวคาสเซิลเองก็ส่งสเกลเนี่ยไปดูฟอร์มของโซบอสไลหลายครั้งแล้วด้วยนะครับซึ่ง ถ้าเกิดว่าเอามาประจวบเหมาะกับกรณีของแมดดิสันแล้วเนี่ยก็มีโอกาสนะครับที่เราจะถอนสมอจากแมดดิสันไปเลยแล้วก็มาล่าตัวโซบอสไลแทนแล้วอายุการใช้งานของโซบอสไลก็มากกว่าด้วยนะครับเจ้าตัวเพิ่งจะอายุ ยี่สิบสอง ปีย่างเข้า ยี่สิบสาม เท่านั้นเองนะครับมีประสบการณ์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วด้วยนะครับผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมาก็ไม่ธรรมดายิงไป สิบ ประตูกับ สิบสาม แอสซิสต์พาไลป์ซิกคว้าแชมป์เดฟเวโพคานอีกต่างหากนะฮะเพราะฉะนั้นหลายคนก็บอกว่าก็ไม่ได้แมดดิสันก็ไม่เป็นไรโซบอสไลดีกว่าด้วยซ้ำไปนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เชียร์นะไม่ว่าจะได้ใครก็เชียร์หมดแหละแต่ว่าถ้าจะเอาโซบอสไลอาจจะต้องรีบนิดหนึ่งนะครับอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจครับมีข่าวของคาร์วินฟิลลิปส์ครับมิดฟิลด์ตัวสำรองของแมนซิตี้นะครับคีรันกิฟส์ครับอดีตกองหลังของอาร์เซนอลออกมาแนะนำให้นิวคาสเซิลลองยื่นข้อเสนอซื้อตัวคาร์วินฟิลลิปส์ครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะเพราะว่าจะเป็นการเพิ่มขุมกำลังเชิงลึกให้กับทีมนั่นเองนะครับ คือฟิลิปเนี่ยย้ายมาจากลีดส์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัวถึง สี่สิบห้า ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว แต่เขาแทบจะไม่ได้ลงสนามเป็นตัวหลักให้กับแมนซิตี้เลยนะครับ ส่วนใหญ่เป็นตัวสำรองให้กับโรดรีซึ่งโรดรีก็ท็อปฟอร์มซะเหลือเกินโดยเฉพาะฤดูกาลที่ผ่านมานะได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแถมยิงได้อีกได้แชมป์เนชั่นลีกกับสเปนอีกเพราะฉะนั้นคือดูทรงแล้วเนี่ยใครจะมาโค่นตัวจริงจากโรดรีคือยากมากๆนะครับโอกาสของฟิลิปที่จะได้ลงสนามในฤดูกาลหน้าก็ยังยากอยู่ดีนะครับแถมยังมีข่าวว่าแมนซิตี้สนใจจะคว้าตัวดิแคลนไรซ์อีกนะฮะโอ้โหเลยยิ่งทำให้อนาคตของฟิลิปนั้นดูจะมืดมนเข้าไปอีกในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมนะครับคือคีแรนกิฟบอกแบบนี้ฮะว่าผมไม่คิดว่าฟิลิปจะได้รับโอกาสเพียงพอในการพิสูจน์ตัวเองในระดับนั้นผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะที่มีคุณภาพสูงนะแต่คุณจะอยู่ในทีมกับโรดรีเดอบรอยและกูโดกันได้ยังไงเรากำลังพูดถึงมิดฟิลด์ที่บ้าพลังที่ซิตี้ซึ่งมันยากสำหรับฟิลิปนะผมคิดว่าเขาต้องการฟื้นฟูตัวเองหน่อยและผมคิดว่านิวคาสเซิลเป็นทีมที่เหมาะสำหรับเขาผมอยากเห็นเขาที่นั่นจริงๆต้องบอกแบบนี้นะฮะว่าที่นิวคาสเซิลของเราก็บ้าพลังนะทุกคนต้องวิ่งต้องฟิตตามแท็กติกของเอ็ดดี้ฮาวใช่ไหมครับแต่ผมว่าผมก็อยากลองเหมือนกันนะฟิลิปเนี่ยเออคือตอนเล่นกับลีสเนี่ยเขาก็ทรงดีมากนะฮะแล้วก็เป็นตำแหน่งที่ผมเชียร์ให้นิวคาสเซิลนั้นต้องเสริมทัพเป็นตำแหน่งแรกมาโดยตลอดนั่นก็คือมิดฟิลด์ตัวรับ แล้วฟิลิปก็คือมิดฟิลด์ตัวรับนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคือใจผมอ่ะผมรู้สึกว่าใครก็ได้ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับอ่ะต้องรีบเอามาก่อนนะไอ้ตำแหน่งอื่นเนี่ยอาจจะยังพอ delay ได้อยู่นะแต่ว่ามิดฟิลด์ตัวรับต้องเอามาก่อนนะครับสำหรับผมนะแต่ว่านี่ก็เป็นเพียงมุมมองของคีแรนกิฟส์เท่านั้นนะครับแต่ว่าทีมของเราจะมีการยื่นข้อเสนอไปจริงหรือเปล่าอันนี้คงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ส่วนเมื่อคืนนี้มีข่าวลือที่แปลกมากจากฝั่งสเปนนะครับมีรายงานว่านิวคาสเซิลจะยื่นข้อเสนอเป็นบรูโน่กิมาไรส์บวกกับเงินสามสิบล้านยูโร เพื่อขอซื้อตัวราฟินญาจากบาร์เซโลนานะครับ คือถ้าดูจากข่าวนี้แล้วเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยฮะ เป็นไปไม่ได้เลยนะครับบรูโน่กิมาไรส์กับนิวคาสเซิลไม่มีทางแยกจากกันแน่นอน โดยเฉพาะในช่วงนี้เจ้าตัวรักสโมสรมาก passion มาเต็ม แถมยังพึ่งพาสโมสรไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจะมาย้ายอะไรตอนนี้มันเป็นไปไม่ได้เลยครับ แล้วเรื่องของค่าตัวไม่ใช่ปัญหาของเราฮะ อย่าลืมว่าเจ้าของสโมสรเรารวยที่สุดในโลก ไม่มีปัญหา ไม่จำเป็นต้องเดือดร้อนเรื่องเงินนะ แล้วรายงานล่าสุดจากฟาบริซิโอ โรมาโนก็บอกอยู่แล้วว่านิวคาสเซิลกำลังพิจารณาการต่อสัญญาของบรูโน่ การพูดคุยเพิ่งเกิดขึ้นและจะดำเนินต่อไปในสัปดาห์หน้า พร้อมกับน่าจะขึ้นเงินเดือนให้กับบรูโน่ กิมาไรส์ด้วย ตรงนี้เนี่ยแหละครับ ก็เลยคิดว่าเป็นไปได้ยากมากๆนะครับ ข่าวนี้ไม่รู้มายังไงนะ เอ่อกับราฟินญาเองก็เงียบๆไปแล้วด้วยนะครับ เพราะว่าราฟินญาเองก็ค่าตัวค่อนข้างสูงนะ แล้วบาร์ซ่าเองก็คงไม่อยากจะปล่อยราฟินญาโดยเฉพาะการที่พวกเขาพลาดไม่ได้ตัวเมสซี่มาร่วมทีมเนี่ย ก็คงจะไม่อยากปล่อยตัวหลักออกไปเหมือนกันนะ ยกเว้นว่าโอเคมีปัญหาเรื่องค่าเหนื่อย เรื่องของการเงิน แต่ว่าตัวที่มีข่าวว่าจะถูกปล่อยเนี่ยก็ไม่ใช่ราฟินญานะครับ เป็นอันซูฟาติหรือฟารานตอเรสอะไรแบบนี้มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นข่าวนี้ผมว่าเราตัดทิ้งไปได้เลยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับที่เป็นเป้าหมายของนิวคาสเซิลแล้วก็มีข่าวในช่วงหลังนะครับ นั่นก็คือ wonderkid ของทีมชาติตุรกีอย่างอารากูแลครับ ล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะปั่นลูกยิงสุดสวยให้ตุรกีชนะเวลส์ไป สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ กูแลอายุเพียงแค่ สิบแปด ปี และมีข่าวว่านิวคาสเซิลนั้นสนใจที่อยากจะฉีกสัญญา สิบเจ็ด ล้านยูโรโดยประมาณจากเฟเนบาเช่ด้วยนะครับ ซึ่งกูแลเนี่ยในวัย สิบแปด เนี่ยสวมเบอร์ สิบ นะ เล่นตำแหน่งปีกนะครับ โดยเฉพาะปีกขวา ผลงานที่ผ่านมาครับลงเล่นไป ยี่สิบ นัด เป็นตัวจริง สิบเอ็ด นัด ยิงไป สี่ ประตูกับ สาม แอสซิสต์นะครับ เพราะฉะนั้นดีลนี้ผมว่าน่าสนใจนะ น่าสนใจมากนะครับสำหรับกูแลนะครับ ตรงนี้เนี่ย คือมันอาจจะเป็นดีลที่ไม่ได้แบบว่าเอามาแล้วใช้ได้เลย แต่เป็นดีลเพื่ออนาคตแบบที่เรากำลังทำที่ผ่านมานะครับ อ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่นำมาอัปเดตกันในช่วงนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่ง Super Thanks Super Chat ให้กับเราได้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปขอบคุณครับ สวัสดีครับ